สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO STUDIO นี้เกียวโตก็จะมาสปอยเรื่องเมื่อองค์ชายสุดหล่อหลงรักขันทีสุดแสบใน อี พี ที่สิบหกให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะแม่ของขันทีหน้าหวานตกใจที่ชายคนนั้นก็คือฮงฮยองเน่สามีของเธอเขายังมีชีวิตอยู่ทหารเข้ามาทูลพระราชาว่าฮงฮยองเน่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะที่ฮยองเน่บอกให้แม่ของขันทีหน้าหวานพาลูกสาวหนีไปจากที่นี่ทหารก็มาจับตัวเขาเขาให้แม่ของขันทีหน้าหวานมาหลบส่วนตัวเขาก็ออกไปต่อสู้กับทหารแต่ไม่นานเขาก็โดนทหารจับตัวได้พระราชาไม่เชื่อที่ทหารพูดเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ฮยองเน่ตายไปแล้วเมื่อสิบปีก่อนทหารทูลว่าเขารอดชีวิตจากปราสาทซอนจูและวางแผนจะก่อกบฏอีกครั้งพระราชาได้ฟังก็ทรงหมดสติไปองค์ชายรีบเสด็จไปดูพระราชาแม่ขันทีหน้าหวานบอกว่าพ่อของเจ้ายังไม่ตายแม่เข้าใจผิดมาตลอดที่คิดว่าเขาตายแล้วขันทีหน้าหวานเข้าไปกอดแม่ทหารพาตัวฮยองเน่กลับวังหลวงขันทีฮันกับนักดาบก็มายืนมองเขาขันทีฮันบอกกับนักดาบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขายังมีชีวิตอยู่เขารอเวลานี้มานานเหลือเกินครั้งนี้แม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิตเขาก็ไม่สนใจอีกแล้วเขาจะต้องช่วยให้ฮยองเน่หนีไปให้ได้ขันทีฮันมาหาขันทีหน้าหวานและบอกให้นางดูแลตัวเองดีๆเธอขอให้ขันทีฮันพาเข้าวังหลวงแต่ขันทีฮันก็ปฏิเสธเพราะมันเป็นที่ที่อันตรายเกินไปแต่ขันทีหน้าหวานยืนยันว่าอยากเข้าไปเพราะตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยได้โปรดช่วยเธอด้วยด้านพระราชาก็ทรงกริ้วมากและตรัสว่าวันนี้เราควรเฉลิมฉลองพิธีอภิเษกขององค์ชายกันแล้วเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเสนาบดีคิมทูลว่าเรื่องนี้พระราชาควรไต่สวนด้วยพระองค์เองและควรตัดสินประหารชีวิตโดยการตัดศีรษะเท่านั้นองค์ชายตรัสว่าเหตุใดจึงกล้าทูลเช่นนั้นไม่เห็นหรอว่าฝ่าบาทเป็นยังไงเมื่อทราบข่าวการจับกุมเสนาบดีโชเห็นด้วยกับองค์ชายแต่พระราชาก็ยืนยันที่จะทำตามคำแนะนำของเสนาบดีคิมคือการไต่สวนฮยองเน่ด้วยตัวเองนักดาบพาขันทีหน้าหวานมาพบพ่อและบอกว่าอย่าถามอะไรจนกว่าเราจะเข้าไปข้างในได้ด้านองค์ชายก็กำลังเดินทางไปคุกหลวงแม้ขันทีคนสนิทจะห้ามไม่ให้ไปแต่องค์ชายก็บอกว่าเขาต้องไปพบให้ได้นักดาบบอกให้ขันทีหน้าหวานเข้าไปเขาจะรออยู่ที่นี่เมื่อเธอเห็นพ่ออยู่ตรงหน้าขันทีหน้าหวานน้ำตาคลอเบ้าขณะที่เธอเอ่ยปากคุยกับพ่อนักดาบก็บอกให้ไปได้แล้วขันทีหน้าหวานโยนผ้าเช็ดหน้าให้พ่อแล้วรีบออกไปพอทั้งสองออกไปองค์ชายก็เข้ามาระหว่างทางนักดาบกับขันทีหน้าหวานก็เจอกับขุนนางตระกูลคิมและดูเหมือนว่าเขาจะจำเธอได้องค์ชายถามว่าท่านคือฮงฮยองเน่จริงหรอเมื่อองค์ชายได้พูดคุยกับฮงฮยองเน่องค์ชายก็ได้รู้ความจริงว่าความคิดของเขานั้นแตกต่างกับคนทั่วไปจริงๆเขามีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการเมืองมากและเขาต้องการปฏิวัติให้ประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นเดียวกับองค์ชายนักดาบพาขันทีหน้าหวานมาหลบในที่พักรอให้ฟ้าสางแล้วค่อยออกไป ขันทีหน้าหวานเข้ามาก็ได้เจอกับองค์ชาย ซึ่งองค์ชายได้มารออยู่ก่อนแล้ว นักดาบขอโทษที่พานางเข้ามาขุนนางตระกูลคิมมารายงานเสนาบดีคิมว่าเขาเจอขันทีหน้าหวาน เสนาบดีคิมสั่งให้ไปจับเธอทันที องค์ชายพาขันทีหน้าหวานมาหลบอีกห้อง และถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอตอบว่าไม่เป็นไร องค์ชายบอกว่าเมื่อยามรักษาการผลัดเวร องค์ชายจะพาเธอไปพบพ่ออีกครั้ง ขันทีหน้าหวานมององค์ชายด้วยความซาบซึ้ง ทหารตรวจค้นนางในทุกคนตามใบประกาศ ยุนซอนเห็นก็รู้สึกเป็นห่วงขันทีหน้าหวาน ด้านพระชายาเห็นภาพขันทีหน้าหวานก็แปลกพระทัย นางกำนันทูลว่าขันทีที่องค์ชายทรงโปรดเป็นเด็กสาว แล้วนางก็เป็นบุตรของกบฏ ขันทีฮันบอกนักดาบว่าอีกสองวันจะพาฮยองเน่หนีไปให้เตรียมการให้พร้อม ขันทีฮันจะเป็นคนพาเขาหนีด้วยตัวเอง องค์ชายถามชายาว่าเจ้ามาตำหนักข้าด้วยกิจอันใด เธอตอบองค์ชายว่าเราไม่มีโอกาสเข้าพิธีอภิเษกด้วยกัน แต่หม่อมฉันเดาว่าหม่อมฉันเป็นพระชายาขององค์ชายแล้ว หม่อมฉันได้รับอนุญาตให้รอที่นี่แม้ในยามที่พระองค์ไม่อยู่ องค์ชายตรัสว่าข้าขอโทษที่ให้เจ้ารอเก้อแต่นี่ก็ดึกแล้วไว้มาตอนกลางวันเถอะ เธอหน้าเศร้ากำลังจะลากลับ แต่บังเอิญเธอมองไปที่ข้อมือขององค์ชายไม่มีสร้อยอีกต่อไปแล้ว จึงทูลถามว่าทรงถอดสร้อยข้อมือหรือเพคะ หม่อมฉันคิดว่ามันสำคัญสำหรับพระองค์เสียอีก องค์ชายตอบว่าเขาแค่วางทิ้งไว้ที่อื่น เธอบอกว่าเธอได้ยินพ่อค้าพูดกันว่า การที่มอบสร้อยข้อมือให้แก่กันทำให้ชะตาของคนสองคนผูกพันกัน จะได้แน่ใจว่าทั้งคู่จะได้พบกันอีก องค์ชายจึงตรัสว่าพวกเขาก็สร้างการตลาดเพื่อความน่าเชื่อถือเท่านั้น พระชายาคิดได้ว่านางเคยเห็นขันทีหน้าหวานใส่สร้อยข้อมือคล้ายกับองค์ชายเช่นกัน แล้วองค์ชายยังเคยบอกว่าองค์ชายมีใจให้ผู้อื่นไปแล้ว นางจึงเข้าใจแล้วว่าคนที่องค์ชายรักคือขันทีหน้าหวาน ขันทีหน้าหวานมาหาพ่อที่คุก พ่อของนางนั่งดูผ้าเช็ดหน้าที่นางให้มา พ่อของเธอบอกว่าขอโทษที่ทำให้ชีวิตเธอต้องเป็นแบบนี้ เธอบอกกับพ่อว่าท่านไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ ท่านน่าจะได้อยู่กับข้าดูแลข้าในฐานะพ่อ พ่อของขันทีหน้าหวานบอกว่าพ่อไม่อยากให้ลูกเติบโตในโลกแบบนั้นโดยไม่ทำอะไรเพื่อลูกเลย พ่ออยากให้เจ้าอยู่ในโลกที่ดีกว่านี้ ขันทีหน้าหวานบอกว่าเขาคิดถึงพ่อ ทำเอาองค์ชายน้ำตาซึมสงสารขันทีหน้าหวาน ระหว่างทางที่องค์ชายกับขันทีหน้าหวานเดินทางกลับ ขันทีคนสนิทของมเหสีก็เข้ามาเห็นเข้าพอดี เขารีบไปทูลมเหสี ทันทีที่บอกมเหสีว่าเห็นขันทีหน้าหวานอยู่กับองค์ชาย มเหสีสั่งให้ขันทีตามผู้บังคับบัญชาการวังหลวงมาจับตัวเธอไป แต่ยุนซอนก็มาเข้าเฝ้า บอกว่าท่านปู่ให้เอาน้ำชามาถวาย แล้วเขาต้องกราบทูลบางสิ่ง มเหสีตรัสว่าเธอไม่มีเวลา แต่ยุนซอนยืนกรานมเหสีต้องฟังก่อน ยุนซอนบอกว่าเขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กทารกที่ถูกนำออกไปจากวังหลวงเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อมเหสีรู้ก็ตกใจเป็นอย่างมาก ยุนซอนจึงบอกว่า ให้มเหสีลืมเรื่องที่ขันทีคนสนิทพูดไปและอย่านำเรื่องนี้ไปบอกพระราชากับปู่แล้วเขาจะไม่ปริปากพูดเรื่องเด็กขันทีหน้าหวานบอกกับองค์ชายว่าเธอจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อไม่ให้องค์ชายเป็นอันตรายองค์ชายตรัสว่าอย่าพูดเช่นนั้นเลยชะตาของเราถูกกำหนดมาแล้วเธออย่าโทษตัวเองเลยเธอบอกว่าดึกแล้วให้องค์ชายรีบกลับองค์ชายบอกว่าข้าจะเดินกลับท่ามกลางความมืดได้ยังไงให้ข้าอยู่อีกสักหน่อยเถอะทั้งสองมองหน้ากันองค์ชายตรัสว่าข้าเฝ้าฝันจินตนาการว่าเราสองคนจะได้อยู่ที่นี่ที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราลืมทุกสิ่งและหันหน้าเข้าหากันไม่ได้หรอราอนองค์ชายมองหน้าเธอและบอกว่าคืนนี้ข้าคงจะหลับอย่างสงบเป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้หลับมานานขันทีฮานบอกให้นักดาบเตรียมตัวพาฮยองเน่หนีวันไต่สวนและสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าหนอนบ่อนไส้องค์ชายมาหาฮยองเน่และบอกว่าเขาต้องการเป็นพระราชาเพื่อประชาชนฮยองเน่จึงบอกองค์ชายเกี่ยวกับมุมมองใหม่ที่พวกเขาต้องการปฏิวัติคือต้องการให้ประชาชนทุกคนมีความเท่าเทียมกันองค์ชายจึงบอกว่าเขาต้องการสร้างโลกแบบนั้นและขอความร่วมมือให้ฮยองเน่ช่วยสร้างโลกที่ใฝ่ฝันด้วยกันฮยองเน่มาที่ลานไต่สวนพระราชาสั่งให้ทรมานเขาเพื่อให้บอกความจริงทั้งหมดขุนนางตระกูลคิมพึงพอใจที่ได้เห็นเช่นนั้นส่วนขันทีหน้าหวานก็แอบมาดูพ่อของเขาฮยองเน่ยอมรับข้อกล่าวหาว่าเขาเป็นกบฏแต่เขาเพียงต้องการสร้างโลกให้ดีขึ้นเขาบอกว่าที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงโลกเพราะเหล่าขุนนางขูดรีดภาษีประชาชนและทำให้ประชาชนอยู่อย่างยากลำบากมีเพียงพวกขุนนางเท่านั้นที่อยู่อย่างสุขสบายพระราชาจึงสั่งให้ตัดหัวเขาองค์ชายรีบห้ามบอกให้ทำหลังการไต่สวนเสนาบดีคิมรีบค้านและกล่าวหาองค์ชายว่าคบหากับลูกสาวของกบฏเสนาบดีคิมนำตัวขันทีหน้าหวานมาฮยองเน่บอกว่าเขาไม่เคยพบขันทีหน้าหวานแม้แต่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเธอไม่เกี่ยวกับกบฏอย่างแน่นอนเสนาบดีคิมสั่งให้องค์ชายตัดหัวขันทีหน้าหวานเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าองค์ชายไม่ได้ร่วมมือกับกบฏขันทีหน้าหวานอธิษฐานให้องค์ชายหยุดรักเธอเสียและให้คิดว่าเธอคือลูกสาวของกบฏทุกคนกำลังจะช่วยขันทีหน้าหวานต่อจากนั้นก็เกิดจราจลขึ้นมีคนของกบฏปลอมตัวเป็นทหารเข้ามานักดาบหันดาบเข้าหาองค์ชายเพื่อช่วยให้ทั้งสองคนหนีไปได้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอชมใน อี พี สิบเจ็ด นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ